สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับวันนี้ก็ มานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับหมดนี้ไม่มีแล้ว นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อของ Nissan Sylphy Turbo นะครับเป็นตัวล่าสุดแล้ว นะครับก็จะเป็นล้อสีนี้เลยลายนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเฉพาะล้อนะครับเบิกศูนย์นะครับวงละ 15,000 บาท น่าจะยังไม่รวมฝานะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผม
ยังไม่รวมแวตอีกนะครับ
สี่วงจะประมาณ 60,000 บาทยังไม่รวม 7% ยังไม่รวมฝา นะครับก็คือทั้งชุดแพงมากนะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยเชื่อไหมเราขายเฉพาะล้อเนี่ย ไม่กี่บาทนะครับผมล้อแท้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแท้ยังไงนะครับอย่างแรกเลยตัวนี้นะครับก็ติดอยู่กับยางกู๊ดเยียร์นะครับก็จะเป็นสเปค 214/57 นะครับผมก็เป็นสเปคที่ว่าใส่ตรงรุ่นเลย นะครับแล้วก็ล้อเป็นสีแบบนี้เลยอันนี้ล้อแท้นะครับผมเดี๋ยวมาดูยางก่อนนะครับ ที่ผมเคยบอกไปนะครับยางจะมีอยู่3แบบในการดูความใหม่นะครับไม่ขนก็ตุ่มไม่ตุ่มก็คีบนะครับผมมันมีอยู่แค่นี้ นะครับผมอย่างอื่นผมยังไม่เจอนะครับผมถ้าเจอเดี๋ยวบอกนะครับอันนี้มีขน นะครับกู๊ดเยียร์จะมีขนพอขนหายจะเป็นตุ่ม นะครับ นะครับถ้าดูดีๆนะอันนี้คือขนอันนี้คือ 100% แต่บางยี่ห้อก็จะเป็นตุ่มขึ้นมาเลยเห็นเลย นะครับบางยี่ห้อก็จะเป็นคีบอย่างเดียวเช่นมิชลินหรือ Bridgestone Ecopia นะครับผมเดี๋ยวดูหลังล้อนะครับผม นะครับ ล้อแท้เป็นแบบไหน นะครับผมก็จะต้องมีตานิสสันนะครับอันนี้ล้อแท้เลย
มีตานิสสันนะครับ สเปคบอกนะครับผม
นะครับแล้วก็17นิ้วกว้าง6นิ้วครึ่งไม่ถึง7นิ้ว นะครับ ล้อของรถนิสสันรุ่นนี้ไม่ถึง7นิ้ว นะครับแค่6นิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าความกว้างของล้อนี่มีผลอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นล้อแท้กว้างแค่6นิ้วครึ่ง นะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นของ Honda เทียบกับของ Honda ถ้าเกิดว่าขอบ17นิ้ว เขาจะกว้าง7นะครับถ้าเป็นของ Accord นะครับผมแต่นี้เป็นของ Sylphy นะครับมันจะไม่ใช่เทียน่าถ้าเทียน่าอาจจะกว้าง7 Sylphy ก็จะเทียบกับประมาณพวก Civic นะครับแต่ว่าล้อตัวนี้ก็จะกว้างแค่6นิ้วครึ่งก็แสดงว่าเครื่องเขาจะไม่แรงเท่ากับพวกเทียน่าพวก Accord นะครับและที่ผมบอกไว้ว่าหน้ากว้างเนี้ย มีผลยังไงก็คือหน้ากว้างมันมีผลต่อการเกาะถนน นะครับผมก็คือเวลาท่านเข้าโค้งท่านออกตัวหน้าสัมผัสยางมีผลหมดนะครับแต่มันก็แลกมาด้วยการใช้กำลังที่เยอะขึ้น ถ้าท่านมีกำลังเครื่องที่แรงรถที่แรงล้อต้องหน้ากว้างเกาะถนนนะครับเพราะมันจะช่วยท่านออกตัวได้เร็ว นะครับเข้าโค้งยึดเกาะดีนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องไม่แรงมันจะอืดทันทีเลย พวกหน้า8หน้า9เนี่ยถ้าเครื่องเดิมๆนี่ที่โรงงานมาแค่6นิ้วเนี่ยแล้วถ้าไปใส่8นิ้ว9นิ้วเนี่ยอืดแน่นอนลองดูได้ นะครับผมอันนี้คือเขาออกแบบมาพอดีแล้วนะครับผมเขาก็เลยมองว่าแค่6นิ้วครึ่งเนี่ยเหลือๆนะครับพวกนี้ไม่ต้องห่วงเขาทดสอบมาหมดแล้วนะครับผมการใช้งานถึงขีดสุดนะครับรถของนิสสันถือว่าใช้ได้นะครับผมมากับล้อตัวนี้ก็ถือว่าเทพเลยนะครับสีจะไม่ใช่สีบรอนซ์นะครับสีของล้อตัวนี้จะออกเป็นสีควันบุหรี่นะครับเขาหรือกึ่ง hyper แต่มันไม่ใช่ hyper นะครับ หน้าร้านจะเป็นเต็นท์สีขาวแดงแบบนี้เลยนะครับนี่บรรยากาศสดๆบางขุนเทียนชายทะเลในวันที่ 24 เมษายน 2563 นะครับ ช่วงนี้ตอนเย็นก็จะเริ่มมี ฝนตกพายุฤดูร้อนนะครับเมื่อวานก็เสียงฟ้าเสียงอะไรพวกนี้ผมก็กำลังคิดว่าบางทีลูกค้าถ้าเกิดว่าตอนเย็นเลิกงานเนี้ยกลับยังไม่ถึงบ้านอาจจะต้องมีการเดินทางฝ่าสายฝนกันบ้าง เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องใช้งานบนถนนที่เปียกนะครับยังไงก็ฝากดูเรื่องยางด้วยนะครับเพราะว่าถ้ายางหมดเบรกไม่อยู่นะครับผมอันตราย นะครับเพราะว่าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเราจะมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนอกจากไฟท้ายของรถคันหน้าบางทีก็ไม่เห็นเหมือนกัน เห็นอีกทีนึงคือใกล้แล้ว บางทีเราเบรกไม่ทันอันตรายนะไม่ได้เลยนะครับผมยังไงต้องดูเรื่องยางด้วยนะครับฝากไว้ชุดนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปล้อเปล่าเบอร์0อยู่ประมาณ 60,000 บาท นะครับแต่ว่าชุดนี้เราขายล้อพร้อมยางอยู่ 20,000 กว่าบาท ถูกกว่ากันหลายเท่านะครับได้ยางด้วยท่านไปคิดเอาว่าคุ้มหรือเปล่านะครับรับประกันล้อแท้ทุกวัน นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างได้นะครับก็จะมีเบอร์คุณโอ๊ตนะครับที่ว่าลงท้ายด้วย 8650 แล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมกอล์ฟก็จะลงท้ายด้วย 7444 นะครับอยากคุยกับใครก็โทรไปคุยได้เลยนะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านทุกระดับประทับใจ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมกอล์ฟขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมกอล์ฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ